สวัสดีกันอีกรอบนะครับ วันนี้เราอยู่ในประเทศประเทศเดิม อันนี้ก็รถใครไม่รู้ผมขออนุญาตยืมถ่ายหน่อยนะครับ ต้องขอโทษด้วยที่เอามาเห็นเขาเห็นมันจอดอยู่แล้วผมอยากจกปูนนะครับ สเต็ปการเหินผมไม่มีเลยครับ มีแต่ skill ขับรถธรรมดานั่นแหละ เหินอะไรยังไงผมไม่รู้เลย มา วันนี้เดี๋ยวจะมาลองจกกัน อ่ามีคนจกเป็นเพื่อน โอ้ยโอ้ยโอ้ยน่าจะไม่เหลือเลยนะ เขาเฝ้าอ่ะ ถ้าไปแย่งเขาก็
สามนาทีเย็ดเป็ด
ทุเรศเกินครับ ไปเถอะดีกว่า วันนี้ผมต้องโดนจับก่อนนะ ถ้าไม่โดนจับนี่ไม่ได้เลย ต้องโดนจับก่อน มาครับ เรามาที่โซนนี้บ้างดีกว่า มีคนจกไปแล้วสองคน ตรงนี้มีสาวเฝ้าหนึ่งคนครับ แต่เขาขโมยรถผมเนี่ยคือผมก็ไม่มีรถขี่นะ ผมจะบอกให้ อันนี้เขาเฝ้านะครับ ปล่อยครับ มีคนอยู่สองคน เขาถืออาวุธ อันนี้คือเขายืนรอนะครับ เดี๋ยวผมถามมาก่อน ฮัลโหลครับพี่ชายกองนี้เอาเปล่าอ่ะ กองนี้ห้าทีอ่ะ
ไม่เอาครับเอาเลยเอาเลย
เอาเลยเลยครับเอาเลยครับ
อ๋อโอเคผมขอนะ
ได้ได้ได้
เอาไปเลยครับ
ขอบ
จดเวลาไว้ปะว่าว่าตึกนี้เท่าไหร่อ่ะ
ขอบครับ
ไม่ต้องจดหรอกเสี่ยงดวงเอา
แต่เดี๋ยวตอนที่เขาจกเดี๋ยวผมจะไปยืนตรงนู้นนะ
นี่ไงไอ้เหี้ยนั่นน่ะมันไส้หน้าดูอะ
ข้างหลังนู่นน่ะ
ใครอะ
ไอ้ที่อยู่เฉยไอ้ที่อยู่ไอ้นี่ไง
รอ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าตำรวจมาเดี๋ยวผมโดนเนี่ย
นั่นไอ้ไอ้จำได้ไหมนะพี่ไอ้ตอนที่เราปล้น
ใช้ใจนิ่งสู้ครับ ความนิ่งสยบได้ทุกสิ่ง ระหว่างนี้ก็นั่งรอเท่ๆนะครับ รถก็ไม่ใช่รถผมหรอก ผมต้องขอยืขอยืมหน่อยนะ ก็มานั่งรอครับห้าที เขาจบกันแล้วนะครับคุณผู้ชมไปแล้ว รถได้หายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วผมก็ไม่มีรถด้วย ซ่อมรถกันครับ ก่อนที่เราจะไปลุยงานกัน โอ้โห ผมมีเงินไม่เพียงพออ่ะ คิดเอา โอ้โห เป็นไงคุณผู้ชม การขับรถนะครับ ชนแล้วก็มาขอโทษซะด้วยสิ ผมละเซ็งจริงๆ เราก็ไม่ค่อยมีตังค์จะซ่อมรถนะครับ ชนซะบินเลย โอเคฮะคุณผู้ชม ผมขับรถมาถึงที่ฟาร์มไก่นะครับ ที่ฟาร์มไก่ นี่ครับ ผม อ้าว อื้อหื แม่งโคตรสวยซ้ำสวยซ้อนเลยคุณผู้ชม จริงๆเด้อ ส่งรถปุ๊บรถหายปั๊บลืมดูเฮ้ยจะขอให้เขาไปส่งก่อน ฮัลโหลครับคุณไปส่งผมพารถหน่อยได้ไหมครับ
ได้ได้
ขอบคุณครับ ผมมีน้ำใจนะครับคนนี้
หายไปจากหน้าต่อตาเลยเมื่อกี้
ใช่ลืมตัวไงลงแล้วลืมแล้วลืมมอง
เปล่าใช่ไหมมาร์คมาร์กยังอ่า
อะไรครับ เดี๋ยว mark ให้ครับเดี๋ยว mark
โอเคโอเค
ผมผมแนะนำถ้ามีรถโลก็ไปฟาร์มไม้กับน้ำผึ้งครับ
เอาไม้ใช่ไหมไม้ดีเหรอ
ไม้กับน้ำผึ้งใช่ใช่
เออเอา
หรือไม่ก็ฟาร์มเก็บไว้ใช่ไหมแล้วก็พอหลังเซิร์ฟรีเนี่ยราคามันจะเป็นราคามาตรฐานน้ำผึ้งก็สี่สิบสี่สิบบาทอ่ะ
อ๋อเราเราไปดักกันเนาะ
ใช่ถ้ามีถ้ามีรถโลแบบที่แบบไอ้รถที่ของผมที่หายไปอ่ะ
อ่า
ครั้งหนึ่งมันได้หนึ่งหมื่นอ่ะ
อืมหนึ่งหมื่นเลยเหรอ
ใช่ใช่ใช่หรือไม่ก็ถ้า ตอนนี้นะครับก็ฟาร์ม เค เอฟ ซี ครับมันได้ขายได้อันละพันแต่ผมขายอันละพันสองเลยอะใครไม่ซื้อก็ไม่เป็นไรไม่ซื้อเราก็เก็บไว้กินเองได้
ใช่ใช่อ๋อ เค เอฟ ซี นี่มันใช้ทำยังไงบ้างเอ่ยรู้ไหม
ก็ ฟาร์มข้าวปั้นแล้วก็ไก่แล้วก็หมูครับ
อืมอืมอืมแล้วไปครับ
อ่าแล้วก็ไปครับที่พี่รู้พี่ชายรู้จักไอ้นี่ไหมที่มันเป็นสะพานลอยชิงช้าสวรรค์นะ
อ่าอ่าอ่ารู้จักเลย
ไปครับตรงนั้นแหละครับ
อ๋อโอเคมันต้องสีต้องทำบัตรอะไรก่อนไหม
ใช่ สิบ ไม่ต้องทำเลยครับก็มีไก่สิบ หมูสิบข้าวปั้นสิบ เค เอฟ ซีหนึ่งอัน
ได้ อ๋อ โอเค
หรือไม่ก็ถ้าอยากได้หนทางรวยอีกอย่างหนึ่งก็คือไปร้านค้าแล้วพี่ก็ไปซื้อพวกหมูอาหารหมูวัวอาหารวัวแล้วพี่ชายก็ไปที่เกาะครับมันเป็นข้ามสะพานไปได้เลยอะ ตรงล่าง
อ๋อ
map อะ
อ๋อเหรอ
ใช่แล้วพอพี่แล้วพอก็ ถ้าพี่ชายได้เนื้อหมูเกรดดีๆมันขายได้ชิ้นละสองพันเลยแต่มันก็ต้องรอเวลานะ แบบว่ายี่สิบยี่สิบนาทีก็กว่าแล้วก็ให้อาหารหมูแล้วก็รออีกยี่สิบนาทีก็กว่าแล้วก็ให้อาหารหมูแล้วก็เก็บได้เลยครับ
อืม ไอเกาะตรงไหนเอ่ย
ก็ก็เปิด map ครับล่าง map เลยอะ
อ่าอ่า
ล่างสุดของ map เลยอะ
มันมีสะพาน
อ่ามีมีมีสะพานนะไปแต่ระวังนะโจรเยอะแต่ถ้าพี่ชายมีบัตรผู้เล่นใหม่ก็ไม่เป็นไร
โอเคเออน่าสนใจน่าสนใจ
ใช่แต่ถ้าไปนู่นก็สบายครับก็แค่จับเวลารอเก็บหมูแต่มันก็นานอะมันก็เหมือนกับว่าเราฟาร์มรอบเมืองรอบหนึ่งอะแต่ไม่ต้องเหนื่อยอะ
อ๋อ ไม่ต้องไม่ต้องทำอะไรเนาะก็คือ อยู่เฉย
ใช่ก็คือรอแล้วก็รอให้ให้อาหารหมูแต่ถ้าเราไม่ให้อะหมูก็จะตายครับ
อืมน่าสนใจครับครับ
แต่ถ้าได้ ถ้าได้ดีๆเลยเนี่ยรอบหนึ่งก็ได้เป็นหมื่นแต่ถ้าได้ไม่ดีก็รอบหนึ่งก็หกหกเจ็ดพันอะ
พานด้วยเหรอวิ่งรอบเมือง
ใช่ ผมมาทำอาหารเนี่ยเพราะไม่มีไม่มีอาหารกินและอีกอย่าง
อืมมันต้องลงทุนนะเนาะไอ้พวกไอ้
ใช่ใช่แต่แต่เมื่อกี้ผมไปไปรอคิวใช่ไหมรอไอ้วัวแหละแล้วผมเกมแคสก็เลยหัวร้อนก็เลยมามาเมืองฟาร์มเมืองดีกว่า โอ้โหคุณผู้ชมดูการขับรถสิครับเป็นไง ยอดปะล่ะ เพิ่งเดินชนไปหมาด คุณผู้ชมผมมาถึงณที่ฟาร์มไก่นะครับ นี่เลยลงเชือดไก่อ๋อพี่คนนั้นตามมาแล้วครับโน่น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 มินิคูเปอร์ อันนี้เราก็ฟาร์มไก่ครับเรื่อยๆแนะนำอีกอย่างหนึ่ง ฟาร์ม เค เอฟ ซี รอบหนึ่งใช่ไหม อีกรอบหนึ่งก็ฟาร์มพวกไม้พวกอะไรพวกเนี้ย
อืม
แต่สังเกตอะพวกคนเขาจะรับ
อ๋อความเป็น
เค เอฟ ซี ซะเยอะ เห็นปะ
ใช่ใช่รับรับกันบานเลยเห็นมีคนซื้อบ่อย
แบบว่าแบบรับกันบ่อยอะคือมันคือเราทำมาเราขายออกอยู่แล้ว แต่ก็คือมันทำนานไง
อืม ใช่ใช่ใช่แต่ก็คุ้มอยู่ไม่ใช่เหรอใช่ไหม
แต่ขายอันละพันอะไม่คุ้มแต่ถ้าว่าขายอันละพันสองเนี่ยคุ้มกว่า
อืม โอเคก็ได้ไม่คงไม่ขายอนาคตหรอกเพราะว่าเราไม่ได้เอ่อขายเยอะเห็นมีแต่คนจะมีแต่คนขายพันสอง
ผมขาย ผมเคยขายเยอะสุดก็สิบห้าอันนั่นแหละเหนื่อยฟาร์มเหนื่อย
อืม
ถ้ามีรถโลอันนี้ก็ฟาร์มรอบหนึ่งได้ประมาณสิบเอ็ดอันครับผม
โอ้รอบหนึ่งอะนะใช่ไหม
ใช่ แต่ฟาร์มรอบหนึ่งก็นานอยู่นะ
นานสิสิบเอ็ดอันนี้กี่ตัวนะร้อยร้อย
แต่ความรู้สึกผมก็คือถ้าไปฟาร์มพวกไม้พวกอะไรพวกนี้ก็เงินพอๆกันแต่ขึ้นอยู่กับราคาของขึ้น แต่ไม่รู้สิผมก็ฟาร์มสลับไปสลับมา
อืมอืม
ถ้าขี้เกียจก็ตกปลากับเลี้ยงหมูอะ
ตกปลานี่มันตกปลาเอฟเค
ตกปลาก็ซื้อเบ็ดซื้อเหยื่อครับ แล้วก็ไปยืน เอ เอฟ เค ได้เลย
เหรอนานไหม
ก็ประมาณสามสิบวิต่อหนึ่งตัวแต่ราคามันไม่ดีหรอกพี่ชาย เพราะว่าปลาหายากก็ราคามันหกสิบบาทมั้ง
มันเสียค่าอาหารไหมอาหารลดไหม
อาหารอะไรอาหารปลาเหรอ
ไม่อาหารเราเนี่ย
อาหารเรา
ค่าอาหาร เราหิวไหมเราจะหิวป่ะ
หิวสิพี่ชายดูที่หลอดมุมซ้ายล่าง ที่เป็นรูปน้องไก่อ่ะ มีอาหารปะล่ะ
ไม่ไม่ถ้าไป เอ เอฟ เค มันจะหิวป่ะ
อ๋อหิวครับหิว มันไม่ได้ เอ เอฟ เค พี่ชายมันก็คือตกปลาแต่เหมือนเรายืนอยู่เฉยๆนั่นแหละ
อ๋อ โอเคเข้าใจแล้ว
แบบเวลาไปไหนมาไหนอ่ะกลัวโดนปล้นที่แบ่งเลย
ต้องชวนต้น
พวกโจรมันชอบไปดักกันที่เลี้ยงหมูเพราะว่าไอ้พวกหมูอะไรพวกเนี้ยราคาแบบเงินมันดีไง จริงๆแถวนี้ก็ถ้าสมมติมาฟาร์มสองคนเนี้ยก็โดนแล้ว
โดนไปแล้วเมื่อกี้โดนไปแล้ว
ใช่อ่ะพี่ชายโดนเงี้ยเมื่อกี้
น้ำมันเลยก็บอกเขาไปแล้วเออมาได้ยังไม่ถึงเจ็ดวันเลย
เมื่อ เมื่อกี้โดนเหรอ
นู่นตอนที่ไปเติมน้ำมันครับไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ได้ปล้นหรอก
อ๋อแล้วปกติเราส่วนเราสู้ส่วนเขาได้ไหม
อืมไม่ได้อย่างเดียว
แบบควักมีดแทงแม่งเลยอย่างเงี้ย
นี่ได้นะได้ใบอะได้ใบอะ
ใช่อ่ะ เอาได้ใบ <laughs> ได้ใบ เราก็มีวิธีเดียวคือหนีอะดิใช่ปะ
กรรมการ
แล้วแล้วแล้วไปดูสภาพรถเราดิเราจะเราจะหนีพี่ลองดูสภาพรถเราดิ วิ่งแบบร้อยห้าสิบอย่างเงี้ย โอ้คุณผู้ชมกระเป๋าผู้หญิงคนนี้เท่มากเลยอะฉลามอะเห็นปะ วิบวับวิบวับ
ง่ายด้วยนะ
ว่าไงนะครับ
แล้วรถพังง่ายด้วย
ใช่เอ้ยพี่พี่ชายเอาไปแต่งเกาะก็พังยากแล้ว แต่คณะผมก็เอาไปแต่งมา ผมผมผมก็แต่งมาตอนแรกๆตอนนี้มีรถโลแล้วไง ก็เลยไม่ค่อยได้ใช้ ผมผมเต็มแล้วนะ
แพงไหม
ว่าไงนะครับ พี่ชายว่าไงนะ
ถ้าเออถ้าไปแต่งเกาะนี่มันจะแพงไหมราคาแพงไหม
ไม่แพงครับไม่แพงมากสองสามพันมั้งถ้าจำไม่ผิด
เออได้อยู่ เออน่าจะไปใส่บ้างเว้ย
ใช่ หรือไม่ก็เก็บตังค์ให้ได้ประมาณแสนแสนห้านั่นแหละแล้วก็ได้รถอันนี้แล้ว รถร้อยยี่สิบโลแบบผมอะแต่ผมอดใจไม่ไหวไงเครียดฟาร์มก็ซื้อ
อืม อ๋อ
โอ ซี แม่งเลย
โอโอซีเลยใช่ไหม
ใช่ใช่กดไปสามร้อยเฮ้ยผมเต็มเดี๋ยวผมไปเต้นก่อน
โอเคโอเค
โยกครับคุณผู้ชมโยก ทำตัวไม่ถูกอะ
นี่ใช่เหรอคืนเหรอ
เออไม่ไม่ได้เขินแล้วเขาหาว่าผมแบบเสียงแก่ <laughs> เขาหาเขาหาว่าผมเสียงแก่บอกบอกชื่อล็อบสเตอร์น่ากินแต่เสียงแก่ไว้หน่อยโอ้โห
โอ้โหอะไรวะนั่น อีมีงี้ด้วยเหรอ
ใช่พี่ตอนนั้นผมผมโดนจับอยู่
อะไรวะ
เสียงของคนต่อยกันเลยอ้าว ฝั่งนู้นนะครับ ตีกันนะครับโอ้โหนัวนัว ฝั่งชายยอมนะครับฝั่งชายตั้งท่าอย่างเดียวฝั่งหญิงก็ซัดไม่หยุดเลยนะครับโอเคครับคุณผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้นะครับถ้า ใครชอบใจอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับดูความแบบ ความเจริญเติบโตของตัวผมเองนั่นแหละเรื่อยๆคลิปนี้ก็เดี๋ยวผมจะต้องตีตั๋วออกจากประเทศนี้นะครับต้องแบบไปซื้อ ใบจะตีตั๋วออกประเทศนะครับไว้ part หน้า อี พี สามเจอกันใหม่ครับผมสำหรับคลิปนี้ไปก่อนครับบาย